เมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล7 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระญาณ วิชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถา บุญญนนทวิหาร ณ อาคาร บุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญทนนท์วิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร